กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม
น่าเจริญพร
ครับอยากทราบชื่อพระอาจารย์ครับแล้วก็มาจากวัดไหนครับ
อ่า ชื่อพระครูประหลัดสุรพลสันติชโย มาจาก ที่พักสงฆ์ท่าอิฐ ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อ๋อครับแล้วที่สำนักสงฆ์ตอนนี้กำลังอ่าจะสร้างอะไรอยู่ครับ
ที่กำลังจะสร้างก็คือกำแพงแก้ววิหาร
ครับ
แล้วก็จะยก ศาลาการประเรียน
อ่า ครับ
ก็สองอย่างเนี้ย
อ๋อแล้วงบประมาณที่ที่กำหนดไว้ ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ถ้าวิหารกำแพงแก้ววิหาร น่าจะประมาณ ล้านเศษ
อ่า
แล้วก็ศาลาการประเรียน ช่างได้มาเขียนแบบ ไว้อยู่ที่ประมาณ สองล้านห้าแสน
อ๋อครับผม แล้วก็ตอนนี้มีมีพระ จำอยู่ที่สำนักสงฆ์ประมาณกี่รูปได้ครับ
ตอนนี้ พรรษาที่แล้วที่ผ่านมามีเจ็ดรูป
ครับ
พรรษานี้ก็พอออกพรรษาก็เหลือประมาณห้ารูป
อืมประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ครับ แล้วอ่าที่สำนักสงฆ์นี่มีมีการปฏิบัติธรรมมีอะไรบ้างครับอยากให้พระอาจารย์แนะนำ
ก็ช่วงนี้ญาติโยมก็ถอยห่างน้อยไปหน่อยก็เลยไม่ได้จัดปฏิบัติธรรมอะไร
ครับอ่า
ก็ถ้ามีญาติโยมก็ จะจัดปฏิบัติธรรม
อืมช่วงนี้ก็มันมีข่าวเกี่ยวกับพระ เอ่อระดับใหญ่ๆระดับพระครูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกระทบตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ ก็มีบ้างแต่นิดหน่อย
อืม เรามัน
เรามันเป็นวัด
วัด สำนักสงฆ์เนาะ
สำนักสงฆ์เล็ก
เล็กๆอืม
ไม่เหมือนกับวัดใหญ่ๆ
ครับ
ถ้าวัดใหญ่ๆอาจจะกระทบเยอะ
ฮะ อืม
ก็ประมาณนั้น
ครับ อ่าแล้ว อยากจะทราบเลขบัญชีเผื่อจะมีญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเขาอยากจะร่วมทำบุญกับที่สำนักสงฆ์ครับ
เลขที่บัญชี ก็ธนาคารกรุงไทยสาขาโรตัสจังหวัดนครนายกหมายเลขบัญชี หก หก หนึ่ง สี่ ห้า แปด แปด เก้า สาม หนึ่ง ธนาคารกรุงไทยสาขานครนายก
ครับ แล้วก็เบอร์เบอร์โทรติดต่อ
อ่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง
อืม ครับอีกอีกสักรอบหนึ่ง
เบอร์เบอร์โทร
อ่าเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง
ที่พระอาจารย์อะไรครับ
อ่าพระครูประหลัดสุรพล สันติชโย
เบอร์พระอาจารย์เองเลย
ใช่
ครับผมอ่าแล้วก็ทราบข่าวได้ไงครับว่าผอท่าน ร่วมบุญมาโดยการที่มอบพระให้กับทางวัดหรือว่าสำนักสงฆ์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ดูจากในเพจของท่านผอ
อ๋อ ตามเพจของผอเลย
ตามเพจ
ครับ ตามมานานนี่ครับ
ก็ได้ประมาณสักสิบห้าวันฝ่าๆหน่อย
อ๋อสิบห้าวัน
ก็เปิดพอดีเปิดมาก็เลยเห็นพอดี
อ๋อเด้งเด้งมาขึ้นมาก็เลยกดติดตามไว้
ก็เลยอ่าใช่ก็เลย ก็เลยกดติดตามแล้วก็รับชมท่านผอท่านไลฟ์บ้างอะไรบ้าง
อ๋อเรื่อยๆ อ๋อ ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
อ่ะ
ก็ดี
ครับ แล้วเกี่ยวกับอ่าพระสมเด็จที่ เขาถกเถียงกันอยู่ว่า แท้ไม่แท้สายวังมีอยู่จริงไหมอะไรเงี้ยพระอาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีความคิดเห็นอะไรนะแหมก็ ถือว่าระดับผอแล้วคงจะไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
ก็คงจะไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วโดย
คิดว่าอย่างนั้น
โดยส่วนตัวเชื่ออยู่แล้วใช่ไหมว่าว่ามีอยู่จริง
ใช่ ใช่
อืม ก็บางทีเซียนก็พูดไปแบบ โดยที่ไม่รู้ข้อมูล
ก็ พวกเซียนก็ถกเถียงกันไป
<laughs> ครับผมแล้วเป็นยังไงครับมาที่นี่
ก็รู้สึกดีนะมาที่นี่
ครับ
ก็มีเยี่ยมชมสถานที่
ครับ
มีญาติโยมมาชมก็รู้สึกว่าดี
ครับแล้วได้เข้าไปกราบสมเด็จท่านยังครับ
อ่ายังไม่ได้เข้าไปเลย
อ๋อเดี๋ยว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 สัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป
ได้
ครับอ่าสุดท้ายครับผมก็อยากให้พระอาจารย์นะครับผมได้อำนวยอวยพรให้กับท่านผอ.ฟ้าแล้วก็ญาติโยมที่ชมที่อยู่ทางบ้านอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ ก็ขออนุโมทนาแด่ท่านผอ ให้มีอายุวรรณะสุขะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา จนทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
นิมนต์พระคุณเจ้ามาเลยจ้ะ ครับ เดี๋ยวถวายพระคุณเจ้าที่นำเอกสารมาแล้วก่อนเนาะ ของพระอาจารย์ที่ไม่มีเอกสารแล้วมีเอกสารก๊อปปี้ไหมอะพี่สอง
มีแค่ใบตาตั้งมานะ
แล้วตาตั้งวัดแล้วตาตั้งเจ้าวาดอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีถ้าไม่เป็นเจ้าวาดยังรับไม่ได้เดี๋ยวให้ส่วนตัวไป
อ๋อท่านเป็นเจ้าอาวาสครับแต่ว่า แต่ว่าท่าน นี่แนบมาอย่างเดียว
ไม่แต่เราสามารถตรวจสอบได้ไหม
ตรวจตรวจสอบได้
เราสร้างอะไรเงี้ยก็ตรวจสอบดู จริงๆแล้วลูกศิษย์น่าจะเตรียมเอกสารมาให้ท่านด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวของวัดแรกก่อนห้าร้อยองค์
สำนักสงฆ์ท่าอิฐครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
นิมนต์เลยครับ นั่งแล้ว
อันนี้โยมพิจารณาให้ไป ห้าร้อยองค์น่าจะล้านกว่าได้นะคะ จะได้สำเร็จ อันนี้จะเป็นบางขุนพรหมกุเก่า ซึ่งพระก็หายากอยู่แล้วโดยสายวัด อันนี้เป็น วัดเกตที่ฝากกุบางขุนพรหมนะคะ แล้วก็ จะทรงคุณค่ามากๆ ตั้งจิตอธิษฐานที่โยมบอกว่า ล้านกว่าท่านต้องสำเร็จแน่นอน ส่วนอันนี้จะเป็น ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวของพระคุณเจ้า อันนี้จะเป็นส่วนตัวที่โยมถวายให้ค่ะ อันนี้เป็นส่วนตัว อันนี้เป็นสมบัติของวัด เช่นถ้า ตามนโยบายของโยมคือของวัดเนี่ย พระคุณเจ้าก็ตั้งพุ่มกฐินผ้าป่าหรือให้ลูกศิษย์ลูกหาของพระคุณเจ้า ได้ร่วมปัจจัยนำสู่วัดในการที่จะสร้างกำแพงแก้วใช่ไหมคะ ใช้ล้านกว่าใช่ไหมคะท่านบอก
กำแพงแก้วประมาณล้านกว่าบาท
ค่ะ อ่าก็ตั้งอยู่ไม่ควรต่ำกว่า สองพันห้าร้อย เนี่ยถ้าเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะคะ ถือว่าถูกเพราะว่าถ้าโยมปล่อยเองโยมยังปล่อยถึง ห้าพัน นะคะ ราคาประหยัด ถือว่า ห้าพัน ก็ถูกมาก จริงๆสำหรับพระแท้ล้านหนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านก็ถือว่าถูกกับพุทธคุณที่กินไม่มีวันหมด ผู้สวมใส่ก็เกิดพุทธคุณเกิดบารมีเกิดสิ่งที่เป็นมงคลแล้วยังช่วยร่วมบุญแล้วก็บุญหลายขั้นตอนวัดก็จะได้เจริญรุ่งเรืองเพื่อเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวของประชาชนอีกนะคะ อ่านี่โยมถวายอันนี้เป็นสมบัติของพระคุณเจ้าส่วนตัว ส่วนของวัดก็ต่างหากแต่โยมดู กิ่งแก้ว นี่ รุ่นขุดสระ กำไร เพื่อท่านจะไปร้อยให้ครบร้อยแปดเม็ดนะคะ อันนี้ของพระคุณเจ้าส่วนตัวนะเจ้าคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวถวายเลยเดี๋ยวร่วมถวายเลย เอามาเร็วพี่ๆใครจะมาจับข้างหลังผอ.
เอาถวายพร้อมกันเลยเข้าไปเลย
เร็วทีมงานจิตอาสาทุกคนเข้ามาได้ข้างหลัง อืม มาเร็ว อ่ะ อันนี้ส่วนตัวก่อนนะคะ อืม
หนึ่งสองสาม
อ่ะจับเลย
ยืนครับอีกนิดนึงในมานั่ง
ค่ะสาธุค่ะ อันนี้ให้ลูกศิษย์ถือให้ท่านก่อน แล้วเดี๋ยวให้ท่านใส่ย่าม อันนี้ใส่ย่ามแยกไว้
เข้าไปเลยครับ
อ่ะ
ถาดบนหนึ่งร้อยนะครับ ถาดล่างถาดละสองร้อยครับ
ถาดบน รอบที่แล้วมีเด็กจัดผิดพลาดไปให้ทางใต้เนี่ยซึ่งโยมก็ต้องส่งคืนไป
ครับ
ให้ถึงสองร้อยองค์ขาดร้อยองค์คือ ด้านล่างเนี่ยต้องเช็คตรวจสอบก่อนสองแถวไหมซ้อน
สองแถวครับสองร้อย
สอง อ่าแถวละสองก็คือหนึ่งถาดด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยแถวแถวที่สองก็สองร้อยแถวบนนี่หนึ่งร้อยรวมเป็นห้าร้อยองค์ค่ะ
นับนะครับอ่ะนับนับนะ
อ่ะยกเลยค่ะ สาธุค่ะ
สาธุจ้า
วันนี้ไม่ผิดพลาดนะ ใครผิดพลาดเนี่ย แทนที่จะได้บุญเดี๋ยวได้บาปอ่า อันนี้ทั้งหมดห้าร้อย
อันนี้นับเองกับมือครบ
อ้าว ตั้งใจกรวดน้ำรับพร
ค่ะ
อ่ารับพรร่วมร่วมกันครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิติตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปานาราโทยะถามณิโชติระโท ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังเอาขอมีความสุขความเจริญนะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการเธอ